สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้พามาชมเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับของ Honda City นะครับ อันนี้โฉมล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบสี่ เป็นตัว RS นะครับ ตัวท็อป คันนี้เป็นใส่เป็นสเกิร์ตหน้าหลังนะครับผม แบบตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ลองดูดีไซน์นะครับออกมาผมแบบหน้าดุดันมากนะครับ คมสุดๆเลยนะครับ ทำสีขาวมุกตามตัวรถนะครับผม ตัดด้วยดำเงา ลองดูเส้นสายดีไซน์นะครับ ดีไซน์แล้วหน้าดูแบบดูพุ่งมากเลยนะฮะ ดูพุ่งๆแบบโอ้โห คมมากครับผม ตัว RS จะใส่ได้แค่ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เพราะว่าชิ้นด้านข้างจะมีมาจากโรงงานแล้ว โอเคครับผมด้านหน้าประมาณนี้ ชมด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังนะครับ อ่า สเกิร์ตจะมีสามชิ้นนะครับ นี่ครับ ชิ้นมุมนะครับ มุมด้านข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ชิ้นตรงกลาง ตรงกลางจะเป็นท่อคู่ออกกลางแบบนี้นะครับ แต่งแค่นี้ก็สวยคมสุดๆแล้วครับผม สำหรับตัว RS นะฮะ งานไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ ใช้จุดยึดเดิมทั้งหมดนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้ ลูกค้าสนใจทักมาได้เลยร้าน BR Skirt โซนมหาชัยพระรามสองนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกัน สวัสดีครับ